นครนายกนะครับ วันนี้ก็วันที่ 15 คนมาเที่ยวเยอะนะครับ รถเยอะมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเขื่อนขุนด่านนะครับ ก็มีการปล่อยน้ำให้คนได้อาบน้ำได้เล่นสงกรานต์ นะครับทำให้คนมาที่นครนายก ถือว่าเยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ผมมาจากวังน้ำเขียววันก่อนเนี่ยไม่มีคนเลยนะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ แต่วันนี้มาที่นครนายกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ปรากฏว่านครนายกนี่คนเยอะมากเลยนะครับ ดูครับนี่รถขาไปเขื่อนนะครับ นี่ขาจากตัวเมืองนครนายกไปเขื่อนนะครับ ไปเขื่อนขุนด่าน ดูสภาพรถติดสิครับ โอ้โห ติดขนาดนี้แล้วขากลับบ้านจะกลับยังไงล่ะครับ ติดยาวเลยนะครับนี่ครับ นี่จากสี่แยกนะครับ นี่หน้าการประปาการไฟฟ้านครนายกนะครับ ไม่ใช่ติดยาวถึงนู่นเลยนะครับ ถึงแยกโลตัสเลยนะครับ นี่ครับสภาพการจราจรที่นครนายกนะครับ ใครจะมาเที่ยววันนี้ก็คิดเยอะๆนะครับ เพราะว่า คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็หลายๆที่ท่องเที่ยวตอนนี้คนแน่นนะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับที่ปั๊มปตทนะครับ ทางไปเขื่อนสาริกา ทางไปตำบลสาริกานะครับ ขากลับจากสาริกา รถนี่ติดเป็นกิโลเลยนะครับ รอเข้าปั๊มนะครับ รอเข้าปั๊มนะครับ ร้านอาหารนี่โอ้โหขายดีกันจริงๆเลยที่นครนายกนะครับ นี่ครับ รายงานจากนครนายกนะครับ